ล่าลำน้ำเลือด ประพันธ์โดยร้อยหนาม บทที่3หลังจากนั้นเสียงปืนทั้งสามกระบอกจากคณะสำรวจจึงระดมยิงออกไปอย่างคลุ้มคลั่งปรากฏจระเข้หลายตัวที่ลอยกีดขวางบดบังอยู่ทางเบื้องหน้าและตัวที่แหวกว่ายติดตามมาทางด้านข้าง ต่างพากันดิ้นรนดีดลำตัวพลิกคว่ำพลิกหงายกันไปอีกหลายตัว แต่ก็ยังมีจระเข้ที่ดุร้ายหลายตัวเข้ามาใกล้แพ มันทั้งพุ่งชนทั้งมุดน้ำหนุนแพจนกระเด็นสะเทือนอยู่หลายครั้ง แต่ยังโชคดีที่แพยังไม่ชำรุดเสียหายและยังไม่มีใครพลาดพลั้งตกลงไปจากแพ เสียงปืนยังคงดังต่อเนื่องอีกหลายนัด แพไม้ที่สองพรานลุงหลานบังคับเข้าไปยังริมตลิ่งเริ่มเคลื่อนเข้าไปใกล้มากแล้วห่างราว2 วาเท่านั้น แต่เมื่อแพเคลื่อนเข้าไปจนใกล้ริมฝั่งจนระยะห่างเหลือเพียงวาเศษ เสียงพรานรุ่งก็พลันแผดร้องออกมาอย่างตระหนกตกใจว่า เฮ้ยเฮ้ยลุงลุงช่วยฉันด้วย มาหลุดปากร้องอุทานออกมาได้เพียงประโยคเดียวร่างสูงของมันพลันเสียหลักหงายหลังพลัดตกไปจากแพกระแทกผิวน้ำจมหายไปอย่างรวดเร็วเนื่องจากเมื่อครู่ปลายไม้ค้ำถ่อของมันถูกจระเข้ตัวหนึ่งกัดขย่ำเต็มแรงพร้อมทั้งออกแรงกระชากรั้งจนพรานรุ่งเสียหลักปลดปล่อยไม้ค้ำถ่อไม่ทัน จึงพลัดตกลงสู่สายน้ำอย่างน่าใจหาย ไอ้รุ่งปะโถเว้ยไอ้จระเข้ระยำ พรานลบที่เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขากระแทกเสียงร้องออกมาดังลั่นสองตาที่จ้องผิวน้ำเบิกตาโพลงจนแทบถลนฉีกขาด รีบทิ้งไม้ค้ำถ่อในมือพลางตวัดปืนลูกซองยาวออกมากราดเล็งปลายกระบอกไปทั่วบริเวณที่หลานชายของตนจมน้ำหายไปด้วยหัวใจที่สะท้านเจ็บแปลบและคลั่งแค้นเดือดดาล ไอ้รุ่งไอ้อยู่ไหนวะรีบขึ้นมาสิเว้ย จากนั้นจึงลั่นไกยิงกระสุนลงไปยังผิวน้ำอย่างต่อเนื่อง 2-3 นัด หวังเพียงว่าหากฝูงจระเข้มันตกใจเสียงปืนอาจผลักหนีออกห่าง โดยที่ยังไม่ทันได้ทำร้ายต่อพรานรุ่งนั่นเองแต่กลับต้องใจหายวาบอีกครั้งเมื่อบริเวณที่พรานรุ่งตกน้ำไปเมื่อครู่ปรากฏเลือดสีแดงลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ ย้อมจนแดงฉานไปทั่วบริเวณ โถ ไอ้รุ่ง ไม่น่าเลย ไอ้จระเข้ระยำมึงฆ่าหลานกูกูจะฆ่าพวกมึงให้เกลี้ยงคุ้งน้ำเลยทีเดียว แต่ในพลันนั้นเพียงแค่สิ้นประโยคอาฆาตของพรานลบ พลันบังเกิดเสียงดังขึ้นครั้งหนึ่งกระแทกทางหัวแพจนร่างพรานลบส่วนเซจะเสียหลักแต่ยังสามารถประคองตนเอาไว้ได้ เมื่อเหลียวกลับไปมองทางหัวแพจึงเห็นว่าแรงกระแทกเมื่อครู่เป็นเพราะแพพุ่งชนเข้ากับริมตลิ่งอย่างรุนแรงเนื่องจากไร้การบังคับควบคุมนั่นเอง รีบพาขึ้นฝั่งเร็วครับ พรานลบกระชากเสียงออกมาดังลั่นเนื่องจากขุ่นแค้นจนสองตาแดงฉานนั่นเองและเมื่อได้ยินดังนั้นจ่าเมฆที่ยืนหัวแพจึงรีบกระโดดขึ้นไปบนฝั่งทันควันจากนั้นจึงเป็นร่างของนายชัยวุฒิที่ถูกอาจารย์ทรงยศผลักไสให้พาร่างขึ้นไปก่อน เมื่อผู้ช่วยหนุ่มกระโจนหลุดจากแพสองเท้าเหยียบพื้นดินเขารีบถลานวิ่งไปด้านหลังจ่าเมฆอย่างหวาดกลัวลนลาน หวังเพียงแค่ต้องการที่จะออกห่างจากลำน้ำให้ได้มากที่สุดนั่นเอง แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันพลันอุบัติขึ้นอีกครั้งอย่างเหนือความคาดหมาย ทางด้านหลังของนายชัยวุฒิพลันบังเกิดความเคลื่อนไหวรุนแรง พงหญ้าสั่นไหวสะท้านรุนแรงจากนั้นจึงปรากฏลำตัวขนาดมหึมาของจระเข้ตัวหนึ่งที่เคลื่อนเข้ามาใกล้พร้อมทั้งอ้าปากกว้างงับลงไปที่ท้องขาของนายชัยวุฒิอย่างรวดเร็วฉับไว ตามสัญชาตญาณนักล่าที่อำมหิตโหดเหี้ยม นายชัยวุฒิแผดเสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวดเนื่องจากท้องขาเจ็บปวดสาหัสรุนแรง ร่างล้มฟาดโครมลงไปกับพื้นตามแรงกระชากงับของมัจจุราชแห่งสายน้ำที่ดุร้าย เต็มไปด้วยสัญชาตญาณของนักล่า ร่างที่ล้มโครมฟาดไปกับพื้นของนายชัยวุฒิดิ้นรนเพื่อพาตัวเองเล็ดรอดหลบหนีจากคมเขี้ยวมหากาฬ เขาทั้งสะบัดดิ้นรนสุดชีวิตแต่พละกำลังของเจ้ากุมพีกลับเหนือกว่ามากนัก ร่างของเขาตกอยู่ในปากกว้างของมันค่อยๆถูกมันพาร่างเคลื่อนหายจากไปอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางความแตกตื่นตระหนกของทุกคนที่เฝ้ามองเหตุการณ์ด้วยใจที่เต้นระทึกระส่ำระสาย จ่าเมฆที่กำลังแตกตื่นตระหนกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าแม้สองมือประคองปืนไรเฟิลอยู่ในมือแต่คล้ายหนักอึ้งราวกับหินยกไม่ขึ้นไปในบัดดล รู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงปืนพกสั้นของหัวหน้าคณะที่แผดดังกึกก้อง กระสุนพุ่งผ่านร่างใหญ่ของเขาไปอย่างเฉียดฉิว จากนั้นพลันสะท้านขึ้นอีกครั้งเมื่อถูกฝ่ามือหนาหนักฟาดตุบลงที่กลางหลังพร้อมเสียงที่สั่นพร่าแต่ดุดันที่กระชากออกมาดังที่ข้างหูว่า รีบไปช่วยชัยวุฒิเร็วสิจามัวยืนนิ่งอยู่ทำไมไอ้จระเข้ยักษ์มันลากชัยวุฒิไปทางนู้นแล้วไปเร็ว จากนั้นหัวหน้าคณะจึงเหลียวหน้าหันไปส่งเสียงต่อพรานลบที่ยังกระชับปืนยืนจ้องมองผิวน้ำด้วยดวงตากร้าวและดุดันเต็มไปด้วยแรงอาฆาตแค้น เมื่อเกิดเหตุการณ์คับขันฉุลหุกขึ้นพรานลบที่เหลียวมองไปจ้องยังลำน้ำบริเวณหย่อมเลือดสีแดงฉานย้อมชโลมผิวน้ำ เขาจึงตัดสินใจได้ในทันควัน ในเมื่อพรานรุ่งหลานชายซึ่งน่าจะเสียชีวิตกลายเป็นเหยื่อของฝูงจระเข้ไปแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดเวลานี้จึงต้องตัดสินใจช่วยเหลือคนที่ยังมีชีวิตอยู่และกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขันมากกว่า แต่ในขณะที่กำลังหมุนร่างกระโจนขึ้นจากแพ บนผิวน้ำบังเกิดความเปลี่ยนแปลง ร่างร่างหนึ่งทะลึ่งโผล่ศีรษะขึ้นมาอย่างร้อนรน รีบส่งเสียงละล่ำละลักออกมารัวเร็วว่า ลุงลุงช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย พรานรบรีบหันควับกลับไปมองทันควันเนื่องจากจดจำและคุ้นเคยต่อน้ำเสียงนี้ได้เป็นอย่างดีหลุดปากพุ่งออกไปอย่างปิติยินดีว่า รุ่ง รุ่งเป็นเองจริงๆด้วยเองยังไม่ตายรีบว่ายเข้ามาเร็วลุงจะยิงสกัดไว้ให้ ร่างที่เปียกชุ่มของพรานรุ่งรีบแหวกว่ายเข้าหาแพไม้อย่างรวดเร็ว ในมือข้างหนึ่งกำมีดเดินป่าที่ยาวร่วมศอกเอาไว้อย่างเหนียวแน่นส่วนพรานรบเขารีบประทับปืนขึ้นอีกครั้งเล็งไปยังร่างมหึมาของกุมพีที่ว่ายติดตามพรานรุ่งมาอีกหลายนัด ปรากฏว่าเหล่ากุมพีที่ต้องคมกระสุนดินพลาดฝ่าตีน้ำจนแตกกระจายบังเกิดระลอกคลื่นไปทั่วคุ้งน้ำพรานลบรีบยื่นมือเข้าไปรับร่างที่เปียกโชกของหลานชายเอาไว้อย่างลิงโลดยินดี ที่มันรอดพ้นจากความตายมาได้ราวปาฏิหาริย์ จากนั้นจึงรีบกระชากร่างของหลานชายให้รีบกลับขึ้นไปบนฝั่งอย่างรวดเร็ว เมื่อพากันกระโจนขึ้นจากแพจนสองเท้าเหยียบกระทบฝั่ง จึงเห็นแต่เพียงร่างของอาจารย์ทรงยศที่ยืนหน้าคร่ำเคร่งอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้น เมื่อหัวหน้าคณะเหลียวกลับมาเห็นพรานรุ่งจึงกล่าวออกมาเสียงสั่นพร่าว่า โชคดีจริงๆพรานรุ่งที่พรานรุ่งไม่ได้รับอันตรายน่าเหลือเชื่อจริงๆ พรานรุ่งค้อมศีรษะลงพร้อมกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ยังไม่ระงับความแตกตื่นลนลานว่า ครับนายโชคดีจริงๆตอนที่ข้าตกลงไปในน้ำข้าเห็นจระเข้มันแหวกว่ายอยู่ใต้น้ำเต็มไปหมดและยังมีอีกหลายตัวพุ่งเข้ามาหมายจะล่าข้าโชคดีที่ข้ากระชากมีดออกมาจากฝักได้ทันจึงจ้วงแทงมันจนได้รับบาดเจ็บไปหลายตัวจากนั้นจึงฉกฉวยโอกาสที่พวกมันยังชุลมุนอลหม่านพาตัวขึ้นสู่ผิวน้ำร้องเรียกให้ลุงช่วยนั่นแหละครับ หัวหน้าคณะและพรานลบที่ได้ยินพรานรุ่งแจกแจงออกมาทั้งหมดจึงเข้าใจในบัดดล แต่อาจารย์ทรงยศที่ร้อนรุ่มใจต่อผู้ช่วยหนุ่มที่ถูกจระเข้คาบหายไป โดยมีจ่าเมฆไล่กวดตามไป ซึ่งยังไม่ล่วงรู้ว่าเหตุการณ์ทางด้านนั้นจะดำเนินไปในรูปแบบใดจึงลนลานกล่าวออกมาว่า รีบไปกันเถอะครับตอนนี้จ่าเมฆคงกำลังปะทะกับจระเข้พวกนั้นอยู่ คนทั้งสามรีบวิ่งติดตามไปตามทิศทางที่ได้ยินเสียงปืนทันควัน ผ่านไปเพียง5 นาทีจึงพากันหยุดชะงักค้างเมื่อทางเบื้องหน้าปรากฏเป็นลานหญ้ากว้างแถบหนึ่งที่มีพงหญ้าสูงร่วมเอว แต่ที่น่าตระหนกแตกตื่นก็คือ ที่กลางลานหญ้ากลับปรากฏลำตัวขนาดใหญ่ของเจ้ากุมพีที่กำลังคาบร่างที่เต็มไปด้วยเลือดและเนื้อที่แหว่งวิ่นฉีกขาดหลายแห่งของนายชัยวุฒิเอาไว้ในปากพร้อมชูขึ้นสูงอย่างอวดโอศักดาโดยรอบบริเวณไม่ห่างกันนัก รายล้อมเอาไว้ด้วยเหล่าจระเข้อีกเกือบ10 ตัวที่อ้าปากกว้างคล้ายรอคอยเหยื่อโอชะทางเบื้องหน้า แต่ที่สำคัญ ร่างที่สั่นเทาของจ่าเมฆที่ถือปืนตัวสั่นเทาอยู่ก็ตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของเหล่ากุมพีเช่นกัน รีบช่วยจ่าเมฆกับจ่าชัยวุฒิก่อนเร็วพราน หัวหน้าคณะร้องสั่งออกมาเสียงดังไม่เห็นชะตากรรมของเพื่อนร่วมคณะกำลังตกอยู่ในภาวะคับขันเป็นตายเท่ากัน พรานลบกับพรานรุ่งที่กลาดสายตาพิจารณาเหตุการณ์โดยละเอียดจึงล่วงรู้ได้ทันทีว่า นายชัยวุฒิไม่มีโอกาสรอดแน่นอน คนที่ต้องการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเวลานี้คือจ่าเมฆเท่านั้น จ่าเมฆที่กำลังลนลานพรั่นพรึงเมื่อเหลียวไม่เห็นกลุ่มคนกรูเข้ามาช่วยเหลือเขารีบแหกปากส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือออกมาเสียงสั่นเทาว่า อาจารย์อาจารย์ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วยไอ้จระเข้พวกนี้มันล้อมผมไว้ฝ่าวงล้อมออกไปไม่ได้เลย ยิงฝ่าวงล้อมพวกมันสิจา อาจารย์ทรงยศกระชากเสียงออกมาแต่จ่าทหารส่ายหน้าอย่างอับจนกล่าวออกมาว่า เมื่อครู่ตอนที่ผมวิ่งตามมันมากระสุนสำรองผมหล่นหายไปไม่เหลือครับอาจารย์รีบช่วยผมด้วยเร็วครับ อาจารย์ทรงยศเหลียวหน้ามากลับปรึกษากับพรานลบทันทีว่า พรานจะช่วยจ่าเมฆฝ่าวงล้อออกมายังไงดี พรานลบที่เห็นเหตุการณ์ที่คับขันรุนแรงอีกทั้งยังเลยเถิดบานปลายจนมาถึงขั้นนี้แล้วจึงกระชากเสียงกล่าวออกมาว่า ยิงพวกมันให้หมดเลยครับนายทำทุกอย่างเพื่อให้นายทหารปลอดภัย เมื่อเป็นประกาศสิทธิ์จากปากของพรานนำทาง หลังจากนั้นเสียงปืนของพรานลบพรานรุ่งและหัวหน้าคณะจึงระดมยิงไปที่ลำตัวใหญ่ของเหล่ากุมพีกันอย่างบ้าคลั่ง จุดประสงค์ก็เพื่อช่วยชีวิตจ่าเมฆให้รอดพ้นเพศภัยอันตรายให้ได้โดยเร็วที่สุด เสียงปืนแผดดังสะท้านขึ้นหลายนัด ฝูงจระเข้ที่รายล้อมจ่าเมฆอย่างประสงค์ร้าย ต้องคงกระสุนพลิกกลิ้งพลิกหงายกันไปจนหมดสิ้นไม่เว้นแม้กระทั่งไอ้ตัวที่อยู่กลางฝูงที่กำลังคาบร่างของชัยวุฒิอยู่คาปาก มันก็สะดุ้งแรงไปเช่นกันก่อนที่ปากกว้างของมันจะค่อยๆปิดลงและแน่นิ่งไปในที่สุด หลังจากเหตุการณ์ระดมสังหารจระเข้ยักษ์ไปหลายตัวพรานลบจึงกล่าวออกมาเสียงแผ่วเบาอย่างสะทกสะท้อนใจต่อการสูญเสียของนายชัยวุฒิว่า รีบนำร่างของนายชัยวุฒิไปฝังเถอะครับนายยังไงชัยวุฒิก็ไม่รอดแน่แล้วปล่อยเอาไว้แบบนี้จะกลายเป็นเหยื่อของสัตว์กินเนื้อไปเสียเปล่าๆในเมื่อเหตุการณ์ดำเนินมาถึงขั้นนี้หัวหน้าคณะจึงไม่มีความคิดเห็นเป็นอื่นเร่งกันช่วยนำร่างอเนจอนาถของนายชัยวุฒิออกมาจากป่าของเจ้ากุมพียักษ์อย่างทุลักทุเล จากนั้นจึงกลบฝังอย่างเรียบร้อยท่ามกลางความเศร้าสลดเสียใจต่อคณะสำรวจผู้สูญเสีย มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยในคณะเราไม่สมควรมีใครต้องตายเลยจริงๆหากได้พรานนำทางที่มีฝีมือจัดเจนมากกว่านี้ จ่าเมฆกระแทกเสียงออกมาอย่างพลุ่งพล่านเดือดดาลต่อเพื่อนร่วมคณะที่สูญเสียแต่พรานลบกลับยังยืนนิ่งเงียบงันอยู่ที่หน้าเนินดินที่กลบฝังร่างของนายชัยวุฒิ คล้ายไม่ใส่ใจและสะทกสะท้านต่อถ้อยคำปรามาสของจ่าทหารแม้แต่น้อยแต่พรานรุ่งหลานชายพรานลบพลันหน้าตึงขึ้นทันควัน ที่ได้ยินจ่าเมฆกล่าววาจาถากถางลุงของตน มันกระแทกเสียงออกมาอย่างเลือดร้อนเต็มไปด้วยโทสะที่ระอุตามวัยฉกรรจ์ว่า นายทหารพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ ลุงลบก็ย้ำนักย้ำหนาแล้วว่าห้ามกระทำสิ่งใดโดยพลการหากนายทหารไม่ระห่ำมุทะลุไปยิงจระเข้ก่อนจนทำให้มันเดือดดาลขนาดนี้เหตุการณ์ก็ไม่บานปลายจนเกิดความสูญเสียแบบนี้หรอก จ่าทหารหันขวับกลับมาถลึงตาจ้องมองพรานรุ่งราวกับจะกินเลือดกินเนื้อกระชากเสียงออกมาอย่างเกรี้ยวกราดว่า หุบปากไปไอเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม แกมันก็เหมือนพรานที่เป็นลุงแกนั่นแหละ ฝีมืออ่อนหัดแต่ยังมาทำตัวกลางเป็นพรานใหญ่ เฮ้อ มีอย่างที่ไหนวะมีพรานคนไหนบ้างที่จะพาคณะตัวเองล่องแพเข้าไปในดงจระเข้ โง่สิ้นดี เมื่อได้ยินถ้อยคำปรามาสยังไม่ไว้หน้าพรานรุ่งกำหมัดแน่นเตรียมที่จะพุ่งร่างพลุนพลางเข้าไปหาจ่าเมฆอย่างเอาเรื่องแต่พรานลบที่ยืนอยู่ทางด้านหน้าของมันพรานยื่นมือมาคว้าข้อมือฉุดรั้งร่างของมันไว้เสียก่อนส่วนหัวหน้าคณะที่ยืนอยู่ที่หน้าหลุมฝังของนายชัยวุฒิ รีบหมุนร่างกลับมาทันควันกระชากเสียงหนักห้ามปรามออกมาทันทีว่า พอกันได้แล้วจ่าเมฆด้วยไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นหรอกผมรู้ว่าพรานลบพยายามทำดีอย่างที่สุดแล้ว และนายก็ไม่ผิดหรอกจ่าเมฆที่นายทำไปเพราะความไม่รู้ เรื่องทุกอย่างมันเป็นเรื่องสุดวิสัย เอาละเลิกทะเลาะกันได้แล้วตอนนี้ที่คณะพวกเราต้องการคือความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อจะฟันฝ่าไปถึงจุดหมายให้ได้ เมื่อได้ยินท้ายประโยคของหัวหน้าคณะหัวคิ้วพรานลบขมวดย่นคร่ำเคร่งทันควันเอ่ยปากย้อนถามกลับไปทันทีว่า นายตอนนี้คณะเรามีคนตายนั่นนายนายยังคิดที่จะเดินทางต่ออีกเหรอ เอ้า ทำไมนึกปอดแหกขึ้นมาแล้วหรือ จ่าทหารโพล่งสวนมาทันควันด้วยน้ำเสียงที่เย้ยหยันแต่อาจารย์ทรงยศรีบเหลียวหน้ามาส่งสายตาดุปรามเอาไว้ จ่าเมฆจึงเงียบเสียงลงไปทันควัน พรานลบถอนหายใจยาวครั้งหนึ่งจากนั้นจึงค่อยๆอธิบายออกมาเสียงเรียบแต่หนักแน่นว่า คณะของพวกเรามีคนตายแล้วนะครับนายถือว่าเป็นลางอัปมงคล หากดื้อรั้นที่จะเดินทางกันต่อข้าเกรงว่าคณะพวกเราจะต้องพบกับความวิบัติหายนะกันหมดนะครับ เฮ้อ ที่แท้ก็กลัวตายนี่หว่า จ่าเมฆฉวยโอกาสค่อนขอดออกมาเสียงเบาแต่พรานลกก็ไม่ได้ถือสาใส่ใจ กล่าวต่อไปอีกว่า บริเวณที่เราอยู่ตอนนี้มันเป็นกลางป่าหุบหมอกแล้วครับนายแล้วข้าก็บอกไปแล้วว่าป่าหุบหมอกนั่นมันเต็มไปด้วยอันตรายและอาถรรพ์ร้ายลึกลับ หากยังขืนดันทุรังมุ่งหน้ากันต่อไป ข้าเกรงว่าจะไม่มีใครรอดชีวิตกลับไปได้สักคนเลยนะครับ หัวหน้าคณะหรี่ตามองพรานนำทางอย่างพินิจใคร่ครวญเล็กน้อย แล้วจึงย้อนถามออกมาอีกว่า เมื่อครู่พรานบอกว่าตอนนี้พวกเราอยู่กันที่กลางป่าหุบหมอก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเดินทางย้อนกลับหรือมุ่งหน้ากันต่อไป ยังไงก็คงมีค่าเท่ากันเท่านั้นกระมัง หากแต่พวกเราไม่ย่อท้อล้มเลิกต่อความตั้งใจเสียก่อนเดินทางกันต่อออกไปจากป่าหุบหมอกได้สำเร็จรางวัลมหาศาลมันกำลังรอคอยพวกเราอยู่ทางเบื้องหน้านะพราน หัวคิ้วของพรานลบขมวดย่นอีกครั้งเมื่อได้ยินประโยคที่หัวหน้าคณะกล่าวออกมา คำว่า รางวัลมหาศาล มันคืออะไรกันแน่ หรือว่าจุดประสงค์ที่หัวหน้าคณะกล่าวอ้างว่าการเข้าป่าครั้งนี้เพื่อเป็นการสำรวจโบราณสถาน มันจะเป็นเพียงข้ออ้างบังหน้าเท่านั้น และยิ่งครุ่นคิดยิ่งมองเห็นความผิดปกติในหลายประการ หากจุดประสงค์ของการเข้าป่าครั้งนี้เพื่อการสำรวจซากโบราณสถานที่เป็นอารยธรรมเก่าแก่ ไฉนจึงเข้ามากันเพียงแค่3 คน คนเพียงเท่านี้สำรวจการครึ่งปีจะสำเร็จลุล่วงหรือไม่ เมื่อถูกคิดขึ้นได้ในประการนี้ มันก็ยิ่งมีพิรุธชัดเจนขึ้น และหากคณะอาจารย์ทรงยศไม่ได้เข้ามาเพื่อสำรวจ อย่างนั้นจุดประสงค์ที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ รางวัลมหาศาล มันคืออะไรกันแน่นาย พรานลบย้อนถามออกไปตามตรง อาจารย์ทรงยศชะงักไปวูบหนึ่งคล้ายสำนึกได้ว่าตนกล่าววาจามากไปจนสะกิดความสงสัยของพรานนำทางจึงได้บอกปัดปฏิเสธไปว่า ไม่มีอะไรหรอกพรานก็เรื่องของการสำรวจซากโบราณสถานนั่นแหละ ผมบอกไปแล้วตั้งแต่ต้นยังไงล่ะว่าหากการสำรวจในครั้งนี้เสร็จสิ้นจะเป็นประโยชน์มหาศาลต่อประเทศชาติเลยทีเดียว เมื่อไล่ได้ไม่จนเนื่องเพราะไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด พรานลบจึงไม่กล่าวอันใดต่อไปแต่จ่าเมฆที่ยืนฟังสองคนสนทนากันอยู่นานจึงโพล่งออกมาว่า นี่พราน พวกเราตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วนะว่า พรานจะต้องนำทางคณะพวกเราไปถึงจุดหมายให้ได้ แต่นี่อะไรกันเจออุปสรรคระหว่างทางก็คิดจะล้มเลิกสัญญากันหน้าด้านๆอย่างนี้หรอ เน่เป็นลูกผู้ชายหน่อยสิพราน พรานลบสูดลมหายใจเข้าปอดหนักหน่วงแล้วจึงกล่าวอธิบายออกมาอย่างใจเย็นว่า ข้าเพียงแต่เสนอแนะเท่านั้นว่าหนทางข้างหน้ามันยิ่งเพิ่มความอันตรายยิ่งขึ้นกว่านี้ซึ่งเวลานี้ก็มีคนตายไปแล้ว หากคิดจะย้อนกลับทุกคนก็ปลอดภัยแต่หากยังมุ่งมั่นต้องการเดินหน้าต่อข้าก็ไม่ทักท้วงและจะพยายามพาทุกคนไปถึงจุดหมายให้ได้ จ่าเมฆแค่ยิ้มที่มุมปากส่วนหัวหน้าคณะยิ้มน้อยๆอย่างพึงพอใจต่อคำตอบของพรานนำทาง ยื่นมือมาตบที่ไหล่ของเขาไม่แรงนักกล่าวออกมาอย่างชื่นชมว่า มันต้องอย่างนี้สิพรานถึงจะเป็นลูกผู้ชายจริงที่ยึดมั่นต่อคำสัตย์ เอาละพวกเราเดินทางกันต่อเถอะอย่ามัวเสียเวลากันอยู่อีกเลย อาจารย์ทรงยศกล่าวกระตุ้นเร่งเร้าชักชวนให้ออกเดินทางกันทันที เวลาในขณะนี้ใกล้เที่ยงวันอยู่รมร่อ พรานลบเดินนำหน้าคนทั้งหมดเดินตัดผ่านทุ่งหญ้าสังหารที่เข่นฆ่าฝูงจระเข้ไปหลายตัวเมื่อครู่โดยมีอาจารย์ทรงยศเดินตามมาไม่ห่าง ถัดไปจึงเป็นจ่าเมฆและรั้งท้ายคือพรานรุ่ง เมื่อผ่านพ้นทุ่งหญ้าจึงเริ่มเข้าสู่ป่าที่รกทึบทะมึนเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่แน่นอึมครึม เหล่าเถาวัลย์บันไดลิงห้อยระยงระยาง คล้ายอสรพิษร้ายทิ้งลำตัวยาวกวัดแกว่งคอยรัดพันเหยื่อเพื่อเป็นอาหาร ยิ่งเดินล่วงลึกเข้าป่าก็ยิ่งมืดทะมึนอึมครึมเนื่องจากแสงตะวันถูกยอดไม้ใหญ่บดบังจนสลัวขมุกขมัว ใบไม้แห้งร่วงหล่นทับถม บางแห่งหนาสูงจนเกือบถึงเข่าส่งกลิ่นอับชื้นเน่าเหม็นจนคลื่นเหียน พรานลบเดินนำทางมาได้อีกราว2 ชั่วโมงจึงหยุดอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาเหลียวมองสำรวจไปรอบบริเวณอย่างพินิจ แล้วจึงกล่าวออกมาว่า คืนนี้เราจะพักที่นี่ก่อนครับนายเร่งมือช่วยกันตัดไม้มาขัดห้างให้ทันก่อนฟ้ามืดครับ ไม่อย่างนั้นเห็นทีลำบากแน่ อาจารย์ทรงยศพยักพเยิดรับคล้อยตาม เนื่องจากเดินกันจนขาล้าแล้วนั่นเอง จากนั้นจึงปลดเป้สัมภาระที่กลางหลัง โยนทิ้งโครมลงที่โคนต้นไม้พร้อมกระแทกร่างนั่งพิงต้นไม้อย่างเหนื่อยล้าส่งเสียงหอบหายใจแรงออกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย ในช่วงเวลานั้นพรานลบที่ยืนหันหลังให้กับหัวหน้าคณะสำรวจมองทัศนียภาพรอบบริเวณจึงไม่ทันได้สังเกตร่างที่กระแทกนั่งลงกับพื้นของอาจารย์ทรงยศ แต่พรานรุ่งที่เดินติดตามอยู่รั้งท้ายสายตาของเขาเหลือบมองไปทางหัวหน้าคณะอย่างบังเอิญ พลันนั้นสองตาเบิกโพลงตะหนกไม่เห็นเงาดำตะคุ่มบางอย่างที่เคลื่อนไหวทางด้านหลังโคนต้นไม้และกำลังพุ่งจู่โจมใส่อาจารย์ทรงยศอย่างรวดเร็วว่องไว ไวเท่าความคิด พรานรุ่งรีบกระชากมีดเดินป่าที่เสียบอยู่ที่ฝักไม้ข้างเอวออกมาสะบัดเหวี่ยงไปที่เงาดำนั้นอย่างฉับไว ปลายแหลมของคมมีดพุ่งวาบเข้าไปปักตรึงที่กึ่งกลางส่วนบนของเงาดำอย่างแม่นยำจนมันสะบัดล้มฟาดลงไปกับพื้นด้านข้าง ทุกคนเหลียวมองไปตามเสียงที่ดังขึ้นอย่างกระทันหันโดยพร้อมเพรียงส่วนอาจารย์ทรงยศที่ล่วงรู้ได้ถึงอันตรายที่อยู่ด้านหลังเขารีบโน้มร่างพลิกตัวออกห่างจากโคนต้นไม้อย่างทุลักทุเล เกิดอะไรขึ้นพรานรุ่ง นายคว้างมีดทำไม หัวหน้าคณะรัวเสียงถามอย่างร้อนรน พรานรุ่งไม่ตอบแต่สืบเท้าไปที่โคนต้นไม้ที่หัวหน้าคณะนั่งพักอยู่เมื่อครู่ เดินตรงเข้าไปหาเงาดำที่มีลักษณะเป็นท่อนยาวและกำลังบิดเกร็งดิ้นรนอย่างเจ็บปวดบนพื้น เมื่อเดินเข้าไปใกล้พรานหนุ่มใช้เท้าเหยียบลงที่ส่วนหัวของมัน จากนั้นจึงยื่นมือไปกระชากมีดเดินป่าออกจากส่วนหัวที่เมื่อครู่แผ่พังพานกว้าง แล้วจึงใช้มีดฟันฉับจนคอของมันขาดพร้อมทั้งหันมากล่าวตอบคำถามหัวหน้าคณะ ด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นอยู่บ้างว่า งูจงอางนะครับนายมันโผล่มาทางด้านหลังโคนต้นไม้ตอนที่นายทิ้งตัวลงนั่งพอดี ดีนะข้าเห็นมาเสียก่อนกำลังแผ่พังพานพุ่งเข้าใส่นายพอดีเลยครับ โอ้ คุณพระคุณเจ้า โชคดีเหลือเกินที่พรานรุ่งเห็นมาเสียก่อนไม่อย่างนั้นผมไม่รอดแน่ หัวหน้าคณะยกมือทับอกอุทานออกมาอย่างใจหายใจคว่ำ จ่าเมฆที่เดินเข้าไปสำรวจลำตัวยาวของมันจึงร้องออกมาอย่างเหลือเชื่อว่า ลำตัวของมันใหญ่และยาวมากเลยทีเดียวครับอาจารย์ น่าจะไม่ต่ำกว่า6 เมตรเห็นจะได้ ป่าแถบนี้อุดมสมบูรณ์จริงๆพรานลบรีบเดินเข้ามาเพ่งเขม็งจ้องมองลำตัวยาวของงูจงอางไร้หัวเช่นกัน จากนั้นจึงเอ่ยปากออกคำสั่งต่อพรานรุ่ง มันคงหากินอยู่ระแวกนี้แหละ แต่พอดีจับพลัดจับผลูนายใหญ่ไปนั่งใกล้จนมันตกใจจึงจู่โจมทำร้ายเพื่อป้องกันตัวนั่นแหละ แต่ก็ดีนะที่เอ็งตาไวไอ้รุ่งจึงช่วยนายใหญ่ไว้ได้ทันท่วงที เอาล่ะเดี๋ยวเอ็งเอามันไปฝังเสียนะหากทิ้งเอาไว้แบบนี้เห็นทีคืนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันพอดีพอไอ้ซากของงูยาวตัวนี้ต้องเรียกสัตว์กินเนื้อมาเพ่นพ่านละแวกนี้เต็มไปหมด พรานรุ่งรับคำแต่ขณะที่กำลังเอื้อมมือเพื่อนำซากงูจงอางไปกลบฝังตามคำสั่งของพรานลบ จ่าเมฆกลับโพล่งเสียงทักท้วงออกมาเสียก่อนว่า เฮ้ยเจ้าไปฝังทำไมวะไม่รู้หรือยังไงนี่มันของดีเชียวนาฉันเองไม่ได้กินเนื้องูจงอางมานานมากแล้ว เอามาให้ฉันเดี๋ยวเย็นนี้ฉันจัดการเป็นอาหารเย็นเอง นึกถึงตอนที่รบอยู่ในสมรภูมิทางภาคใต้ป่าแถบนั้นเต็มไปด้วยงูจงอาง ฉันกินเนื้อมันไม่เว้นแต่ละวันทีเดียวติดอกติดใจชะมัด แต่พรานลบกลับชิงกล่าวห้ามออกมาเสียก่อนที่จ่าทหารจะยื่นมือไปแย่งซากงูจากมือพรานรุ่งว่า กินมันไม่ได้นะนายทหารเราพลั้งมือทำร้ายมันจนตายแม้จะเพียงเพื่อป้องกันตัวก็ตามแต่ไม่สมควรจะกินเนื้อมันครับไม่อย่างนั้นเจ้าป่าเจ้าเขาผู้พิทักษ์ป่าผืนนี้ต้องไม่พอใจแน่นอนแล้วจะเกิดเรื่องร้ายอัปมงคลตามมาแน่ครับ ทางที่ดีนำซากมันไปฝังเป็นดีที่สุดครับ จ่าเมฆหน้าตึงขึ้นทันควันย้อนเสียงกระชากออกมาอย่างหงุดหงิดว่า เน่พรานทำไมพรานจงใจขัดขวางหาเรื่องผมตลอดเวลาวะ นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ได้อีก หลายครั้งแล้วนะที่พรานพยายามขัดขวางผม ให้มันรู้กันไปสิว่าเย็นนี้ผมจะกินเนื้องูตัวนี้ไม่ได้ เจ้าป่าเจ้าเขาอะไรที่พรานบอกน่ะผมไม่กลัวหรอกให้มันมาเถอะพอจะยิงให้เกลี้ยงป่าเลยทีเดียว พรานรบยืนนิ่งอย่างชั่งใจเล็กน้อย จ่าเมฆที่สองตาขุ่นขวางกระด้างเพราะต้องการที่จะเอาชนะพรานลบให้ได้เขากระชากเสียงดุออกมาอีกว่า เอาเซ่ให้มันรู้กันไปว่าวันนี้ผมจะไม่ได้กินเนื้องูตัวนี้ ใครห้ามใครขวางผมยิงไม่เลือกหน้าแน่ กล่าวจบจึงกระชากปืนพกสั้น11 มม.ออกมาจากซองหนังข้างเอวพร้อมขึ้นลำอย่างชำนาญพรานลบที่เห็นเช่นนั้นเขาส่ายหน้าอย่างระอาใจ เหลียวหน้าไปพยักพเยิกกับพรานรุ่งว่าไม่ต้องขวางจ่าเมฆอีก พรานรุ่งจึงปล่อยมือทิ้งซากงูจงอางลงกับพื้น ไม่เห็นสองพรานลุงกับหลานยอมอ่อนข้อลามือ จ่าเมฆถึงกับหัวร่อร่วนรีบตรงเข้าไปดึงส่วนหางของซากงูจงอางเข้าไปใกล้โคนต้นไม้จากนั้นจึงจัดการลอกหนังของมันออกแล้วจึงสับเป็นท่อนๆด้วยความชำนาญโดยที่พรานลบกับพรานรุ่งและอาจารย์ทรงยศได้แต่ยืนมองตาปิบๆรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่าง